มารีวิวโซน Ministry of Magic นะคะหนึ่งในโซนใหม่ล่าสุดของ Harry Potter นะคะ มันจะเป็น Harry Potter ผสมกับ Fantastic Beasts ค่ะ มันก็เลยจะได้ความรู้สึกของปารีเซียงนะคะ เขาได้แรงบันดาลใจในการตกแต่ง theme park นี้นะคะ ให้เป็นโซนแบบปารีสนะคะ เครื่องเล่นมีอยู่เครื่องเล่นเดียวค่ะ นานมากนะคะ ก็เลยไม่รอก็เลยมานั่งกินข้าวค่ะ อุ้ยมันจึ้งมาก feel แบบปารีเซียงเวอร์ครัวซอง แล้วก็จะมีโชว์ให้ดูค่ะ ไอ้เลอเลอสักอย่างนี่แหละ คือเดินเข้าไปงงๆนะคะ ไม่รู้ว่าคืออะไร เพราะว่าไม่ได้ดูข้อมูลมาสรุปมันเป็นโชว์ก็คือเนี่ยเห็นไอ้ลิงนี่ไหมคะ คือมันเป็นโชว์ของเหมือนกับสัตว์ประหลาดที่อยู่ในตัวอ่าไอตัว Beast อะค่ะ แล้วก็น่ารักดีค่ะ ก็มีการโชว์นะคะ ตราตรึง แล้วก็กลับมาอีกทีช่วงบ่ายค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายกันเปิดดูคิวเหลือไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็เลยรีบมาเลยค่ะสำหรับ Harry Potter and the Battle in Ministry นะคะ เป็นการต่อสู้ในกระทรวงเวทมนต์ละกันนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่านี่เป็นเครื่องเล่นที่สำหรับการไม่ใช่สนุกที่สุด แต่เป็นเครื่องเล่นที่เล่นใหญ่ที่สุด คือแค่เดินเข้ามาจังหวะรอคิวอะคือแบบ oh my god คือแบบเหมือนเราหลุดไปอีกโลกนึง คือแบบมึงเล่นใหญ่เวอร์ เล่นใหญ่เวอร์กว่าทุกแฮร์รี่พอตเตอร์ที่กัดไปมาไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นที่เอ่อที่จีนหรือว่าที่ Universal อีกสองที่ที่อยู่ใกล้ๆกันแถวเนี้ย เดินไกลมากทุกคนเห็นไหมตั้งแต่กัดพูดมาจะนาทีหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่ถึงทางเข้าเครื่องเล่นเลยอ่ะไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเครื่องเล่นอ่ะบางทีคิวมันยาวขึ้นไปสามร้อยนาทีสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็เพราะว่ามันนานมากกว่าจะเดินถึงนี่คือกัดเดิน flow มากเลยนะไม่ติดเลยคือเดินอย่างเดียวเดินเดินเดินใช้เวลาเกือบสิบนาทีอ่ะเพราะว่าเราเดินไปถ่ายรูปไปใช่ปะแล้วก็เวลาเล่นทีเนี่ยค่ะมันจะนั่งได้ประมาณหนึ่งกล่องประมาณยี่สิบคนเครื่องเล่นเนี้ยค่ะมันไม่ใช่เครื่องเล่น สาม ดี นะแต่ภาพมันเหมือน สาม ดี มากเลยคือเราไม่ต้องใส่แว่นนะคะบอกได้เลยว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับ Harry Potter เป็นแฟนคลับ Fantastic Beasts เนี่ยคุณจะชอบมากเลยนะคะออกจากการเป็นมักเกิลค่ะออกมาแล้วค่ะออกมาเป็นคนปกติมาทำอะไรคะมาช้อปปิ้งค่ะของขายก็เยอะมากนะคะแล้วก็มันเป็นธรรมเนียมค่ะมาโซน Harry Potter เราก็ต้องทำอะไรคะกิน root beer แล้วก็ถ่ายรูปจ้าเอ้ย butterbeer